หลักทรัพย์ Trinity มองว่าหุ้นที่น่าสนใจที่เข้าสู่การคำนวณดัชนี SETESG ในรอบนี้ในเชิงพื้นฐาน สาม ตัวนะครับ สาม ตัว ตัวแรกเป็น บี ซี เอช เกษมราษฎร์ ตัวที่สองเป็น อี อาร์ ดับเบิลยู ดิเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชน และตัวที่สามคือ แอล เอช Land and House นะครับไปที่ตัวแรกครับ บี ซี เอช ตัวแรกมาเลยนะครับเข้า SETESG รอบล่าสุดนี้ในเชิงพื้นฐานนี่คือตัวแรกที่หลักทรัพย์ Trinity แนะนำซื้อนะครับ บี ซี เอช หลักทรัพย์ Trinity แนะนำซื้อและให้เป้าพื้นฐานปีหน้า ยี่สิบสามบาท ยี่สิบ สตางค์ ยี่สิบสามบาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ เป็นแท่งเขียวนะครับเป็นแท่งเขียวเต็มแท่งเลยเป็นแท่งเขียวเต็มแท่งหลังจากเมื่อวานนะแท่งแดงและหลุด ยี่สิบ วันถ้าดูจากสัญญาณเมื่อวานไม่สวยนะครับวันนี้เนี่ยหนังคนละม้วนจากเมื่อวานเลยนะครับฉะนั้นนะครับซื้อเมื่อย่อครับซื้อเมื่อย่อนะครับรอย่อรอย่อสำหรับ Trinity แนะนำซื้อตัวนี้ บี ซี เอช บางกอกเชน Hospital จำกัดมหาชนครับแนวรับแถวแถว ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบ จุดคัดเมื่อหลุดแถวแถวเส้น ยี่สิบ วันคือหลุด ยี่สิบเอ็ด บาท ไล่ตอนนี้ไม่ได้เปรียบนะครับรอย่อนะแล้วก็ลุ้นต้านต่อๆไปแถวแถว ยี่สิบสอง บาทนี่คือระยะสั้นของ บี ซี เอช นะกลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เป้าพื้นฐานปีหน้าหลักทรัพย์ Trinity ให้ไว้ที่ ยี่สิบสามบาท ยี่สิบ สตางค์นี่คือหุ้นตัวแรกจากธีมเข้าคำนวณ SETESG รอบล่าสุด ตัวที่สองครับเป็น อี อาร์ ดับเบิลยู ดิเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับนี่คือตัวที่สองนะครับมาอยู่ที่เส้นสีเหลืองคือ อี เอ็ม เอ ร้อยวันนะครับพยายามจะสร้างฐานอยู่แถวเนี้ยนะครับพยายามจะสร้างฐานอยู่คอเคลียร์อยู่แถวเนี้ยนะพอสมควรแล้วฐานจริงๆก็คือนะคือเหนือห้าบาทอ่ะเพราะว่าหลุดห้าบาทนี่ไม่สวยห้าบาทคือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันนะที่ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยรอบล่าสุดที่ขึ้นมาได้ตั้งแต่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดอ่ะแล้วก็ไม่ลงไปหลุดเส้นสองร้อยวันอีกเลยตั้งแต่ไปปลายเดือนเจ็ดนะครับ นะเพราะฉะนั้นห้าบาทเนี่ย นะถ้าหลุดเนี่ยออกก่อน ห้าบาทเนี่ยถ้าหลุดเนี่ยออกก่อน ถ้าจะรับแถวนี้ นะถ้าจะรับแถวนี้หรือจะให้ดีจะให้สบายใจเนี่ย ยืนอยู่เหนือ ห้า ห้าจุดหนึ่งห้า ห้าจุดสองศูนย์เนี่ย นะจะเป็นการรับที่ต้นทุนสูงก็จริงแต่ว่าจะดูสบายใจมากขึ้น นะไป follow buy นะจุดคัดคือเมื่อหลุดเส้นสองร้อยวันคือห้าบาทนะครับ ในขณะที่ต้าน นะครับไม่ต้องไกลมาก High ล่าสุดรอบนี้ เนี่ยประมาณห้าบาทห้าสิบ ห้าบาทห้าสิบ เป็น High รอบนี้นะครับที่เป็น แนวต้านที่จะให้ลุ้นสำหรับรอบนี้จุดคัดคือเมื่อหลุด ห้าบาท ลุ้นแนวต้าน นะรอบนี้ห้าบาทห้าสิบ แนวรับก็แถวนี้นะครับ ถ้ายืนห้าบาทสิบ ห้าบาทสิบห้าได้นี่จะสวยเลย นะครับ ห้าจุดศูนย์ห้า สำหรับตัวที่สอง อี อาร์ ดับเบิลยู ดี เอราวัณกรุ๊ปจำกัด มหาชนครับ หลักทรัพย์ Trinity แนะนำซื้อ ในธีมนี้เป็นตัวที่สองและให้เป้าพื้นฐานปีหน้าของ อี อาร์ ดับเบิลยู ไว้ที่หกบาทหกสิบสตางค์นี่คือตัวที่สองในธีมนี้ครับ ต่อมาเป็นตัวที่สามมาจากกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ครับเป็นหุ้นที่เหมาะสำหรับ คนคนใจเย็น เวลาซื้อแล้วราคาหุ้นไม่ค่อยไปไหนแล้วไม่เครียดเนี่ย เหมาะเพราะว่าเป็นหุ้นที่ถูกมองว่า จ่ายปันผลสวยๆ แต่หลังหลังๆเนี่ยราคาไม่ค่อยถูกใจ นะวัยรุ่นใจร้อนหน่อย แอล เอช Land and House ครับ Land and House โลรอบนี้ของเขาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนตุลาคมครับ ยี่สิบเจ็ด ตุลา คือโลล่าสุดรอบนี้ของ แอล เอช Land and House เจ็ดบาทยี่สิบ ระหว่างทางก่อนถึงวันนี้ ก็ยกโลขึ้นมาโดยตลอดนะครับ สำหรับ แอล เอช Land and House นะล่าสุด เส้น ห้า ตัด สิบ และ สิบ ตัด ยี่สิบ วันขึ้นมาแล้วด้วย เกิด Golden Cross ของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้นตัดระยะยาวขึ้น High วันนี้ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า เส้น ยี่สิบ วันแถวแถว เจ็ดบาทหกสิบ เจ็ดบาทหกสิบ นะด่านสำคัญด่านแรกคือกลมๆ แปด บาทเป็นแนวต้านครับ แปด บาทจะเป็นแนวต้าน แนวรับ เจ็ดบาทหกสิบ จุดคัดแถวแถว เจ็ดบาทห้าสิบ เจ็ดบาทห้าสิบ เป็นจุดคัด ตั้งไว้ชิดๆหน่อย แนวรับ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ เจ็ดบาทหกสิบ ลุ้นต้านแรก แปด บาท แล้วก็ต้านแข็งๆรอบนี้ซึ่งน่าจะแข็งมากๆเนี่ย ก็คือเส้น สองร้อย วันแถวแถวแปดบาทสามสิบ เอา แปด บาทให้ผ่านก่อนนะครับสำหรับ แอล เอช Land and House นะ Land and House ไม่เหมาะในการในการเข้ามาเก็งกำไรแบบจะจะลุ้นเด้งเยอะๆ กินคำโตๆเนี่ยไม่ใช่ นะแต่ว่าเป็นหุ้นที่ถือ นะส่วนใหญ่จะถูกมองในฐานะหุ้นที่ถือเพื่อกินเงินปันผลนะครับสำหรับตัวนี้ แอล เอช Land and House หลักทรัพย์ Trinity แนะนำซื้อ แอล เอช เนี่ย เป็นหุ้นเด่นตัวที่สามในธีม นำเข้าไปคำนวณในเซ็ต อี เอส จี รอบนี้ให้เป้าพื้นฐานปีหน้า เก้าบาทเก้าสิบ นะครับนี่คือตัวที่สามนะครับ นี่คือตัวที่สามนะเข้าสู่การคำนวณ เซ็ต อี เอส จี นะครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูดมีทั้งสิ้นสามแบบ แบบที่หนึ่ง เอ็ม พี สุขกายเป็นรูปเต่า ตัวแทนคำอำนวยพรขอให้อายุมั่นขวัญยืนมีอายุยืนยาวอย่างมีความสุขแบบที่สองครับ เอ็ม พี สุขใจเป็นนกกระเรียนคู่เปรียบเสมือนคำอำนวยพรที่มีต่อผู้รับ ขอให้มีความรักที่มั่นมั่นคงยั่งยืน และอยู่คู่กันตลอดไป เป็นความหมายที่ดีนะครับ แบบที่สาม เอ็ม พี สุขทรัพย์ปลาคราฟ แปดตัวเป็นคำอวยพรขอให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างยั่งยืนแบบไม่รู้จบ ถ้าเห็นว่าสวยทั้งสามแบบ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกแบบไหน โปรพิเศษ สำหรับการสั่งครบเซตและย้ำว่าสินค้าพร้อมส่งแล้ววันนี้นะครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูดสุขกายสุขใจสุขทรัพย์ สั่งครบเซตสามแบบสามใบในราคาพิเศษหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมรับถุงพรความสุขหนึ่งใบสีแดง บรรจุเป้ สามใบลงในกระเป๋าสีแดง สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลยสินค้าพร้อมส่ง และนี่คือหนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับโปรยี่สิบเจ็ดครับสองเล่มนี้ คัดสรรหุ้นจากงบการเงินและ Super Stock หาหุ้นซูเปอร์หุ้นสิบเด้งกำไรสิบเท่า สองเล่มราคาเต็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือ หนึ่งพันยี่สิบห้า ส่งฟรีและของที่ระลึกหนึ่งชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปรยี่สิบหกก็คือเล่มเดียว Super Stock โปรยี่สิบห้าเล่มเดียวคัดสรรหุ้นจากงบการเงินโปรยี่สิบสี่เจาะลึกเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผล ใครไม่ได้ไปไหนหลายๆวันเนี่ยผมแนะนำให้ นั่งอ่านนอนอ่านเล่มนี้เลย ใครที่ชอบการอธิบายแบบมีหลักเหตุผลไม่มโน ไม่บังคับให้เราต้องเชื่อ เล่มนี้เหมาะครับ สนใจก็เชิญนะครับสนใจเชิญ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยครับ